สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Queen of Love Tarot นะคะ วันนี้เรามาเปิดพลังงาน เช็คพลังงานหน้าไพ่แล้วแต่หน้าไพ่อยากจะสื่อสาร อะไรกับคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้เลยนะคะ ไม่มีหัวข้ออะไรใด ๆ ดูซิว่าพลังงานหน้าไพ่อยากจะพูดอยากจะสื่อสารอะไรเกี่ยวกับตัวคุณ เรามาเปิดหน้าไพ่ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ถ้าดูแล้วขัดจริตมันไม่ตรงมันไม่ใช่ คุณเลื่อนผ่านได้เลยนะ มาขอบุญบารมีครูบาอาจารย์ท่านได้เปิดทางเปิดพลังงานให้กับคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ด้วยค่ะ ดูซิว่าพลังงานของคุณไพ่อยากจะสื่อสารแนวทางอะไรหรืออยากพูดอะไรเกี่ยวกับตัวคุณ คุณมีเสน่ห์ค่ะ ตอนนี้รอคอยใครอยู่ไหม ใครสักคนหนึ่งที่ดูมีเสน่ห์มากๆ พวกคุณไม่สามารถเอากันออกจากความรู้สึกได้เลย ตอนนี้ถ้าอยู่ห่างไกลกันนะคะ คนคนหนึ่งอยากมาหาคุณมากๆมีคนคนหนึ่งค่อนข้างที่จะคิดถึงคุณ หมกมุ่นตั้งหน้าตั้งตารอที่จะมาหาคุณ เป็นความรักที่มีแรงดึงดูดแรงปรารถนาแรงมาก คุณและเขาได้เชื่อว่าตัวคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ ใครเห็นแล้วมันเป็นที่แบบมีแต่คนอยากเข้าหา มีแรงดึงดูดกับเพศตรงข้ามมากๆตอนนี้นะคะ คนคนนั้นรู้สึกเหงามากๆ หรือตัวคุณนี่แหละ ตอนนี้รู้สึกเหงาคิดถึงใครคนหนึ่ง อยากไปหาอยากทานข้าวด้วยกัน เฝ้ารอคอย สิ่งที่ผู้อ่านสัมผัสได้ไพ่ออกมายังไงอ่านไปแบบนั้นเลยนะคะ มันไม่ต้องโลกสวยอะไรมาก บางครั้งแยกแยะนะคะ บางบางแค่บางพลังงานนะคะ ไม่ใช่ทุกคน มันมีคนคนหนึ่งที่อ่ารอคอยและคุณเชื่อว่าคุณก็ต้องรอคอยเขาในการที่ไม่มีกันน่ะเหงามาก และมีแรงดึงดูดคิดถึงกันมากๆ อยากทานข้าวอยากมาหาเขาอยากมาหาคุณหรือคุณอยากไปหาเขา มันเป็นพลังงานที่เหมือนคนคนหนึ่งอยากพาคุณไปทานข้าว อยากพาคุณไปที่ที่เราเคยไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ที่เขาเคยพาคุณไปที่แบบมีความสุขการเฉลิมฉลองนั่งทานข้าวไปดูหนังอะไรก็ตาม เขารู้สึกว่าเขาอยากมีโมเมนต์แบบนั้น ตอนนี้เขารู้สึกเหงามากๆ คนคนนี้ตั้งหน้าตั้งตารอคุณนะคะ รู้สึกว่าเขาอยากเข้าหาคุณมาก เชื่อว่าคุณเนี่ยโคตรที่จะมีเสน่ห์เลย เอาจริงๆ คนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้นะคะ ดูซิว่าพลังงานไพ่อยากสื่อสารอะไรอีก เปิดมาก็เห็นเลยนะคะว่ามีการรอคอยแล้วก็คิดถึงกัน อยากมาหากัน จริงๆพลังงานคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้นะคะ ทั้งรักทั้งหวง แต่ตอนนี้พวกคุณน่าที่จะนิ่งกันไป คุณนิ่งเขานิ่ง ความรู้สึกไม่เคยจะปล่อยวางนะคะ ถึงแม้จะนิ่งอย่างนี้ก็ไม่เคยปล่อยเชื่อว่าตัวคุณน่ะ เขาหึงด้วย บางพลังงานนี้เขาหึงคุณด้วย หรือถ้าเขามีคนของเขาอยู่แล้ว เขาก็รู้สึกว่ากักคุณไว้ในชีวิต เขายังต้องการและปรารถนากับคุณมากๆ ถึงแม้ว่าสถานการณ์ณตอนนี้ เวลานี้มันไม่ได้ง่าย คุณและเขาน่าที่จะรู้จักกันมานานนะคะ มันไม่ง่าย แต่ว่า เขาก็พยายามที่จะ ไม่ปล่อยคุณ นะคะ ถึงมันจะยากยังไงก็รู้สึกว่าไม่ปล่อยคุณ พลังงานของคุณดูดูมีเสน่ห์สำหรับพลังงานไพ่หน้านี้นะคะ เขาหวงคุณด้วยนะ ถึงแม้ว่าจะดูนิ่งๆกันไปคนคนนี้ ตัวคุณโคตรที่จะมีเสน่ห์ ขณะเดียวกันคุณตอนนี้ชีวิต ถ้าเขาแอบส่องแอบมองคุณ หรือตอนนี้ถ้าคุณบล็อกไปเขาอยากติดต่อสื่อสารหาคุณมากๆ เขามองมาที่คุณเขาเห็นความสดใส ความร่าเริง ความน่ารักในตัวคุณ ตอนนี้นะคะ คนคนนี้คือแบบว่า เหมือนใจจะระเบิดอะค่ะ อยากมาเดี๋ยวนี้ตอนนี้เวลานี้เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากจะนิ่งอีกต่อไป ถ้าตอนนี้คุณนิ่งเขานิ่งเขารู้สึกว่ามันอกจะระเบิดแล้วอะ เขาอยากมาขอโทษขอโอกาสมันเหมือนกับสิ่งที่ มีจิ้งจกด้วยนะคะ เหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้เวลานี้เหมือนคนคนนี้ได้รู้แล้วว่าการไม่มีคุณมันเป็นยังไง ถ้าก่อนหน้านั้นยังไงก็ตามนิ่งกันไปยังไงก็ตามถ้าคิดว่าจะเลิกกันได้ มันทำให้เขาได้รู้ว่าการไม่มีคุณในวันนี้มันเป็นยังไง เขารู้สึกว่ามัน เวลาอยู่กับคุณแล้วเห็นถึงความสดชื่น ความมีชีวิตชีวา เพราะฉะนั้นคนคนนี้อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ ถ้าตอนนี้พวกคุณจบกันไปนิ่งกันไป บอกได้เลยว่ามีคนอยากติดต่อสื่อสาร มีคนอยากขอโทษคุณ มีคนคิดถึงคุณหนักมากเวลานี้ณตอนนี้นะคะ แล้วตัวคุณดูมีเสน่ห์แล้วแรงดึงดูด ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณจะนิ่งแต่คนคนนี้หึงคุณ ตอนนี้ no สน no care ค่ะ คุณค่อนข้างที่จะมีกำแพงสูงมาก ถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นคุณอาจจะรักเขามาก คุณมองความรักเป็น คุณใช้ใจอ่ะ คุณไม่ได้ใช้สมองก่อนหน้านั้น ไม่ใช่ว่าคุณ คุณไม่ฉลาดนะ แต่ว่าคุณให้ใจเขา คือรักก็คือรัก ให้ใจเขาด้วยความปรารถนาดี ด้วยความบริสุทธิ์ใจของคนคนหนึ่งที่รักคนคนหนึ่ง แต่บังเอิญว่าคุณอาจจะไปเจอคนที่เจ้าชู้ คนที่กลุ้มกลิ่ม คนที่ไม่มีแค่เรา แล้วก็บางคนก็อาจจะดูเจ้าชู้แบบ เอาง่ายๆกับเราเหมือนเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขาที่ไม่ได้สำคัญ ในชีวิตเขาขนาดนั้นอะไรเงี้ย มันก็อาจจะเป็นความน้อยเนื้อต่ำใจ คุณก็รู้สึกว่าเอาจริงๆ ถ้ามันเป็นแบบนั้นคุณก็ไม่ได้แคร์ ตอนนี้คุณก็รู้สึกว่ามีกำแพงมากๆ แต่เชื่อว่าการที่คุณยิ่งไม่แคร์เขา เพราะว่าเขาอะมีครอบครัวอยู่แล้ว เหมือน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีคนคนหนึ่งมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ การที่บล็อกกันไปไม่เลือกตัดสินใจไม่ได้ พยายามที่จะประคับประคองให้อยู่ในชีวิตกัน แต่วันนี้อยากเริ่มต้นใหม่มากๆ ถ้าพวกคุณอยู่ห่างไกลกันนะคะ มีคนอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ โดยเฉพาะคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว มีเจ้าของอยู่แล้ว คนคนนี้รู้สึกว่ามีแรงดึงดูดกับคุณมากๆ ตอนนี้ชีวิตคือหมกมุ่นกับคุณ คิดถึงคุณ อยาก อยากกลับมารอโอกาส รอเวลาที่จะกลับมา บางคนนี่สวดมนต์เลยนะคะ ถ้ามีใครมีขุนแผนเนี่ยคือสวดจนเหนื่อยอะ ตอนนี้อยากให้คุณกลับมา อยากเริ่มต้นกับคุณ หรือเขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่เขานับถือเหมือนเขาอ้อนวอนภาวนา อยากให้คุณกลับมา ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คนคนนี้ถึงแม้ว่าเขาจะมีคนของเขาอยู่แล้วก็ดูเขา เขามีใจกับคุณเหมือน <coughs> เหมือนเขาไม่ได้มองว่าคุณเป็นตัวเลือกอะค่ะ พอได้จบกันไปพังกันไปจริงๆอะ คุณคือความสุขของเขา คุณคือสิ่งที่มีค่าสำหรับเขานะคะ พลังงานบอกได้เลยว่ามีคนตอนนี้ โอ้โห อยากเริ่มต้นใหม่ใจจดใจจ่อรอคอยคุณ อยากกลับมาหาคุณ คนคนนี้พยายามทำทุกอย่าง สิ่งที่ผู้อ่านสัมผัสได้คือการสวดมนต์ขอพร หรือ อ่า อ่ะ พยายามที่จะภาวนาให้คุณกลับมากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็ตอนนี้จิตใจของเขาค่อนข้างที่จะวุ่นวาย ตัวเขาเองน่าที่จะมีเรื่องมีปัญหาในครอบครัวของเขาด้วยนะคะ เขากำลังจะจัดการอะไรบางสิ่งบางอย่างในครอบครัวของเขา คือเอาง่ายๆตอนนี้เขาค่อน ค่อนข้างที่จะมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจหรือมีคนหลายๆคนมีปัญหาในครอบครัวของเขาณตอนนี้เวลานี้ ถึงยังไงก็ตาม เขาอยากมาหาข้อตกลงกับคุณ เขาอยากจะมาพูดคุยกับคุณ อยากจะมาจริงจังกับคุณ เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณนะคะ คนคนนี้นะ เขาอยากมาเคลียร์ค่ะ คุณก็คือส่วนหนึ่งในชีวิตของเขา เขามองว่าคุณคือเนื้อคู่เขา คุณและเขารู้จักกันมานานมาก คุณและเขาผู้อ่านสัมผัสได้ว่าตัดกันยากค่ะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตัดกันยาก ถึงแม้คุณจะบอกว่าอ๋อไม่แคร์ ผู้อ่านเนี่ยมีความรู้สึกแบบนั้นว่าคำว่าไม่แคร์ ใช่คุณไม่แคร์ แต่จิตใจของคุณ เวลาที่คุณคิดถึงมันจะมีความรู้สึกโหยหา มันมีความรู้สึกมากกว่าคำว่าคิดถึงโดยทั่วไปนะคะ เลเวลคำว่าคิดถึงมันจะเยอะมาก ถ้าเขาคิดถึงคุณจู่ๆคุณไม่ได้รู้สึกอะไร คุณประมาณว่าคุณพยายามที่จะ move on on ไปจากเขา ไม่แคร์ ไม่สนใจ คือไม่ได้แคร์ แต่บทที่มันจะเป็นคุณจะ deep คุณจะ down แบบคิดถึงมากๆ ทั้งๆที่คุณก็ตั้งใจแล้วนะว่า คุณจะ move on ไปจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่พอเอาเข้าจริงบทจะคิดถึงมันคิดถึงแบบหาเหตุผลไม่ได้ ทำไมจะต้องมารักคนคนนี้ ทั้งๆที่ก็รู้ว่า เออ อ่า เขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วหรืออะไรยังไงก็ตาม ทำไมมันถึงได้ตัดยากตัดเย็นอย่างนี้ นั่นแหละค่ะ ผู้อ่านสัมผัสเห็นไพ่หลายใบมาก รู้ว่าต่อให้มันจะเป็นความรักที่มันไม่ได้ถูกต้อง มันเหมือนเป็นการพวก อ่า ถ้าอ่านไพ่โบราณหรืออะไรสไตล์โบราณเขาจะบอกว่าไพ่อดีตชาติ มีความผูกพันกันแบบเหนียวแน่นมาก การที่จะเลิกกันต่อให้จะรู้สึกว่าทำให้กันเจ็บ ทำให้กันเสียใจ แต่เลิกกันยากมาก พลังงานของคุณและเขา มีความมีแรงปรารถนาในตัวคุณมากๆ คุณก็เช่นกัน หรือว่าจะเถียงคะ เอาจริงๆ ตัวคุณเนี่ยเข้มแข็งนะ ไม่ใช่ไม่เข้มแข็ง แต่คุณก็ต้องยอมรับว่า อ่า แรงดึงดูด ความรู้สึกใน อ่า Wheel of Fortune หรือโชคชะตาอะไรต่างๆ มันมา มันมาเหนือ มันมาแรงมากสำหรับความรู้สึกมันดึงดูดมากๆ สำหรับพลังงานคุณและเขาคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้นะคะ รู้สึกว่ามันจริงๆแล้วเขาก็มีคนของเขานะ แต่ทำไมเขาต้องรู้สึกว่าเขาแคร์คุณ เขารู้สึกตัดคุณไม่ได้เลยสำหรับคนคนนี้ ทำไมไม่คิดว่าคุณคือตัวเลือก เขาให้ความรู้สึกเขาการที่เลิกกันไปจริงๆอะ เขาได้ยิ่งได้เห็นจิตใจของเขาเอง เขายิ่งได้มองเห็นคุณชัดขึ้นกว่าเดิม ก่อนหน้านั้นเขาอาจจะดูแบบ อ๋อ ประมาณนี้ อ๋อ ไม่เป็นไร ไม่มีคุณ แต่พอเอาเข้าจริง เขาก็ไม่อยากเชื่อว่าเขาจะรู้สึกกับคุณได้มากขนาดนี้ และแคร์คุณหรือเป็นห่วงคุณได้มากขนาดนี้ พอไม่มีคุณจริงๆ หมกมุ่นมากๆ เขารักคุณ มันเป็นความชัดเจน เขาอยากมาเคลียร์ และอยากบอกคุณว่าเขารักคุณมาก และหลงคุณมากๆ เขาหลงเสน่ห์ในตัวคุณอะ เหมือนโดน เหมือนโดนของอะ เออ คุณมีดีอะ โทษทีนะคะ <coughs> อื้อหือ นี่แหละช่องแท้เลย เออ ถ้ามีเสียงแบบนี้ ช่องเราเป็นของแท้นะคะ ถ้าแบบว่าดีๆ แบบเหมือนชาวบ้านชาวช่องอ่ะ อันนั้นไม่ใช่ค่ะ ช่อง ช่องของเราต้อง ต้องเป็นแบบนี้ ต้องมีเสียงไอ เสียงคอแห้ง เสียงอะไร <chuckles> ของแท้ บอกได้เลยว่าการทิ้งกันไปครั้งเนี้ย คนคนนี้ได้คิดพิจารณา การกลับมาครั้งนี้เขาบอกว่าเขาต้องพยายามกับคุณให้มากกว่านี้ ถ้าก่อนหน้านั้นเขาไม่พยายาม เพราะว่าการไม่มีคุณคนคนนี้กินไม่ได้นอนไม่หลับ เครียดค่ะ ไม่มีความสุขเอาซะเลย เนี่ยเห็นไหม พลังงานคนนี้มันทำให้ได้รู้ใจตัวเองว่าเขารักคุณมาก ยิ่งเปิดไปก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่ ไม่ต่างไปกว่านี้ พลังงานเขาพยายามที่อยากจะสื่อสารมาบอกคุณว่าทำไมเขารักคุณได้มากขนาดนี้ ถ้าตอนนี้นิ่งเงียบกันไป ห่างกันไป มีระยะทางกันไป ถ้ากลับมาครั้งนี้นะ เขาจะตั้งใจพยายามพัฒนาความสัมพันธ์ พยายามทำอะไรทุกอย่าง ตั้งใจทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นเพื่อคุณ เพราะว่าเขารักคุณ เขามองว่าคุณคือเนื้อคู่เขา เขาจะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ ไม่รู้ว่าเป็นพลังงานของใครละงานนี้นะคะ อาจจะตรงไม่ตรงยังไงก็ช่วยฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กับช่อง Queen of Love Tarot ช่องนี้ด้วยนะคะ